นครบาลปล่อยแถวตำรวจกว่า200 นายสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นประธานปล่อยแถวระดม 191 รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2559 โดยมีรถยนต์สายตรวจ 18 คัน ชุดต่อต้านการก่อการร้าย 2 ชุดปฏิบัติการ EOD 6 ชุดปฏิบัติการ ม้า 4 ตัว สุนัขตำรวจ 6 ชุดปฏิบัติการออกลาดตระเวนประจำจุดต่างๆ เช่น ศูนย์การค้าราชประสงค์ เอเชียทีค สถานีรถไฟกรุงเทพ และขนส่งสายใต้ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าการปล่อยแถวในครั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติเพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยกับการท่องเที่ยวในกรุงเทพ รวมถึงเป็นการป้องปรามผู้ที่จะก่อเหตุโดยอาศัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้ยุติความคิดดังกล่าวโดยยืนยันว่าตำรวจนครบาลมีความพร้อมเต็มที่ครับ เทศกาลสงกรานต์ในหลาย